ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านผู้นำพูดจริงงั้นเหรอ แล้วข้าจะรอให้ท่านเรียกหาข้า หรือท่านช่วยบอกเวลาข้าก่อนได้ไหม เอ๊ะ ท่านผู้นำเหรอ ข้าจะได้เปลี่ยนเป็นชุดชั้นในผ้าไหมน้ำแข็งสุดเซ็กซี่ที่ห่วงแหนมานาน พระแม่แห่งทิศตะวันตกคนนี้ช่าง แค่รอก่อน ไม่เป็นไร ข้ากลัวว่าหลัวหวูชิงจะมาหาข้าที่เหยาซี พร้อมกับดาบเพื่อฆ่าข้า ข้าจะให้ย่าน้ำแข็งเก้าฟีนิกซ์นี้แก่ท่าน ท่านผู้นำ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ไม่มีอะไร สมุนไพรหญ้าน้ำแข็งฟีนิกซ์ทั้งเก้านี้เป็นของข้าแล้ว ข้าขอโทษภรรยาที่รักของข้า ข้าเพิ่งเสียเงินไปหลายร้อยล้าน ท่านผู้นำ ข้าไม่คิดว่าท่านจะร่ำรวยขนาดนี้ ตอนนี้ผลไม้หัวใจสายฟ้ายังไม่ปรากฏ หากว่าการประมูลดำเนินต่อไปเช่นนี้ แม้ว่าข้าจะมีเป็นพันล้านเหรียญวิญญาณ มันก็ไม่อาจเพียงพอ เฮ้ย หนาวมาก อุณหภูมิลดลงกระทันหันขนาดนี้ได้ยังไง ท่านผู้นำ ท่านรู้สึกไหม หือ ละโลงศพ มีของที่เป็นลางร้ายแบบนี้อยู่ในการประมูลด้วยเหรอ ความหนาวเย็นที่ทำให้ร่างกายสั่นสะท้านไปถึงกระดูก โลงศพนี่ช่างน่ากลัวยิ่งนัก ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ สินค้าการประมูลที่อยู่ตรงหน้าของท่าน เรียกว่าโลงศพวิญญาณหยินที่น่าอับอาย ต้องใช้เวลาขุดถึง 1,000 ฟุต เพื่อนำมันขึ้นสู่แสงสว่างจากป่าอันมืดมิดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนเป้า แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ระดับไหน แต่เราก็คาดเดาได้ว่ามันอาจจะเป็นไปได้มากว่าจะเป็นของที่ระลึกตั้งแต่สมัยโบราณ จนถึงการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเจ้า ตอนนี้การประมูลเริ่มต้นขึ้นแล้ว ราคาเริ่มต้นที่100 ล้านเหรียญวิญญาณ 200 ล้าน เส้นทางโบราณของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนต้องการมากที่สุดหลังจากที่ฝึกฝนมาทั้งชีวิต เหล่าทูตฟ้าจักรพรรดิที่มีอำนาจบนชั้นสองคงจะจับตาดูรายการนี้อยู่ใช่ไหม ดูเหมือนว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนเป้าจะไม่สามารถเข้าใจพลังที่แท้จริงของโลงศพนี้ได้ สำหรับพวกเขาแทนที่จะเป็นศัตรูกับผู้อื่น จะเป็นการดีกว่าที่จะประมูลมันและทำเงินมากมาย ถ้าข้าสามารถนำสิ่งนี้กลับไปให้ภรรยาของข้าได้ มันอาจจะช่วยให้เธอปรับปรุงการฝึกฝนของเธอได้ 300 ล้าน นี่คือเพื่อนของบุตรศักดิ์สิทธิ์เทียนเป้าเหรอ เขากล้าที่จะเข้าร่วมความสนุก เขานี่ไม่กลัวตายจริงๆ ท่านผู้นำ ท่านต้องการชื่อเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านเพิ่งขโมยสมุนไพรจากผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเซียวเหยา ตอนนี้ท่านต้องการที่จะแข่งขันอีกเหรอ ทำไมต้องกลัว ในเมื่อพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเป็นใคร ท่านผู้นำ ข้าเข้าใจว่าทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ แต่เพื่อการทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเทพ มีเพียงความตั้งใจที่จะเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงเท่านั้น ถึงจะได้ผล ท่านหมายความว่าไง ข้าต้องการมัน แต่ข้าไม่ได้อยากทะลวงสู่อาณาจักรเทพ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าท่านได้รับออร่าจักรพรรดิมาจากไหน แต่ข้าหวังว่าท่านจะไม่เข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ไม่จำเป็น พระแม่แห่งทิศตะวันตกคอยช่วยเหลือข้ามาแล้วหลายครั้ง และนี่ก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องโกหก ตกลง ข้าจะเชื่อฟังท่าน พระแม่แห่งทิศตะวันตก ท่านเชื่อฟังดีมาก ครั้งต่อไปที่ท่านมาที่เหยาซี ข้าจะให้รางวัลแก่ท่านแน่นอน ท่านผู้นำสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อมัน แล้วเราควรจะเอามันมาไหม ไม่ว่าจะต้องใช้เงินมากเท่าไหร่ โลงศพนี้จะต้องเป็นของเรา ข้าแค่หวังว่าโลงศพนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาซีของเราได้ ฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ลมฟ้า หญ้าน้ำแข็งก้าวฟินิกซ์ คราวนี้การเก็บเกี่ยวเป็นไปได้ด้วยดี นอกเหนือจากทักษะที่เหมาะสมแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในการพัฒนาร่างกายของข้าก็คือ ผลไม้หัวใจสายฟ้า แต่ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผลไม้หัวใจสายฟ้านี่เลย นี่มันลำบากแฮะ อย่างไรก็ตาม ข้าจะใช้เวลาค้นหามัน มาฝึกฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ลมฟ้ากันก่อน ตรวจพบการฝึกฝนของฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ลมฟ้า เปิดใช้งานความเข้าใจ10เท่า ทักษะศิลปะการต่อสู้ระดับปฐพีขั้นกลาง ฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ลมฟ้า ชำนาญแล้ว หือ ใคร ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ถอดหน้ากากนั่นออกก่อนที่จะคุยกับเรา มันดูน่าเกลียดมาก ใช่แล้ว มันดูน่าเกลียด ใบหน้านี้ก็คงดีหน่อย ท่านผู้นำ ไม่ได้เจอกันนาน พระแม่แห่งทิศตะวันตก ท่านมาทำอะไรที่นี่ แน่นอนว่าในขณะที่หลัวหูชิงไม่อยู่ ข้ากำลังบังคับให้ท่านผู้นำทำสิ่งที่ปกติที่เขาไม่สามารถทำได้ อะ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าแค่ล้อเล่นน่ะ ไม่คิดเลยว่าท่านจะไร้เดียงสาขนาดนี้ พระแม่แห่งทิศตะวันตก รอก่อนเถอะ เมื่อข้าแข็งแกร่งกว่าท่าน ข้าจะตบก้นสั่งสอนท่านเอง ท่านสามารถทำมันตอนนี้ได้ ท่านกล้าไหม คิดว่าข้าไม่กล้าเหรอ เอ๊ะ ในเมื่อท่านเป็นคนเริ่มก่อน ทำไมข้าจะไม่กล้าล่ะ